กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับ กะสิมารีวิวนะครับ บ่วงนกเขาใหญ่นะครับมื้อนี้กะ ส่งเจ็ดชุดนะครับส่งอยู่เจ็ดชุด ส่งอยู่เจ็ดชุดเลยนะครับ อ่า นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับหรือว่าติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับ ก็มีส่งให้อ้ายเพิ่นอยู่อุบลสามชุดนะครับ อ้ายเพิ่นอยู่อุบลลูกค้าเก่าล่ะครับเพิ่นสั่งไปแล้วสองสามชุดเพิ่นก็เลยถูกใจเพิ่นก็เลยหมู่เพิ่นก็แนะนำหมู่กันมาครับก็สั่ง นะครับ ก็สั่งสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยู่ลำปลายมาศบุรีรัมย์เฮานี่ล่ะครับ ก็สั่งเข้ามาสองชุดนะครับแล้วก็ลูกค้าขอนแก่นอีกสองชุดนะครับตัวนี้ ก็จัดส่งเจ็ดชุดนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวผมสิเว้ารายละเอียดคร่าวๆนะครับ รายละเอียดนะครับคร่าวๆของบ่วงนกเขานะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับ สายเมนนะครับ ก็สิเป็นเสือกสาย พี อี นะครับสีน้ำตาลนะครับสาย พี อี สีน้ำตาลนะครับลัก นะครับ ลักนะครับลักใส่ลักสแตนเลสนะครับ ศูนย์จุดหก มิลนะครับยาวก็ประมาณ สองนิ้วกับอีกเจ็ด สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับยาวครับ ร่างเก็บกะใส่เป็น ขอบ ดำแบบนี้นะครับร่างเก็บ นะครับห่วงเป็นห่วงทองเหลืองครับ เอ็นสีน้ำตาลนะครับเนาะ พี่ๆนาๆคนไหนนะครับ ที่เบิ่งคลิปผมแล้วยังบ่ทันกล้าซื้อนะครับก็ให้ย้อนเข้าไปเบิ่งคลิปหลังๆที่ผมลงต่อนกไว้นะครับ ต่อนกเขาไว้นะครับว่าบ่วงค่ายศรีสะเกษติดดีบ่นะครับเอ็นที่ผมใส่เป็นเอ็นมาเลสิบปอนด์นะครับ คือคือรับประกันครับ ติดดีบ่แพ้บ่บ่แพ้คลื่นมาเลแน่นอนครับ วงบ่วงนะครับอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ วงบ่วงประมาณนี้เลยนะครับ นะครับข้อดีของเอ็นมาเลนะครับข้อดีของเอ็นมาเลคือมันดีดดีครับดีดเร็วนะครับ แล้วก็บวกกับห่วงที่มีขนาดน้ำหนักที่พอดีนะครับเฮ็ดให้การไหลของห่วงเข้าฮอดขานกได้เร็วนะครับ สาย พี อี ตัวนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดสายเมนนะครับ เป็นสาย พี อี หกสิบปอนด์นะครับ ถักซีนะครับถักซี นะครับบ่แข็งบ่อ่อนจนเกินไปนะครับ ที่แรกผมว่าผมสิเคลือบสาย พี อี ให้นำนะครับผมว่ามันแข็งเกินนะครับผมเลยเคลือบแต่พันหลักให้นะครับ เคลือบพันหลักนะครับข้อดีนะครับ คือมันเฮ็ดให้ ให้คลื่นเฮานะครับยืดอายุการใช้งานของเชือกพันหลักได้ยาว และได้ด้นนำครับ กะ พี่ๆน้าๆคนไหนสนใจนะครับ อยากได้บ่วงนกเขาไปไว้ใช้นะครับ หรือว่าต่อนกกระโจม ต่อนกต่อดินนะครับ หรือว่าต่อเสียงต่อลำโพงก็ดีนะครับ กะสอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากได้จักชุดจักชุดก็สอบถามเข้ามานะครับ ชุดหนึ่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดหลักนะครับ หรือ สี่สิบห้าหลักก็ได้นะครับ ถ้ามักนะครับ ส่วนตัวผมเองผมเล่นสิบห้าหลักนะครับ เป็นหยังจั่งเล่นสิบห้าหลัก คือเล่นน้อยแท้นะครับ ไอ้เว้าตามหลักนะครับ คันนาบ้านผมนะครับ มันบ่ค่อยใหญ่นะครับ ผมก็ต่อวางคลื่นไว้ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งผมสิใช้ใบไม้ปก หรือว่าใช้เป็นฟางข้าวที่ว่าปกไว้ฝั่งหนึ่ง คือให้นกมันลงฝั่งเดียวนะครับ อีกอย่างสิบห้าหลักพอติดแล้ว พอเรามาแกะนะครับ มันบ่ได้ใช้เวลาโดนนะครับ สิบห้าหลักบ่ถือว่าน้อยเดะครับ ดักนกนะครับ แต่ก่อนผมก็เล่นยี่สิบเอ็ดล่ะครับ เล่นไปสองสามเทื่อ ผมว่ามันหลายเกินนะครับ ส่วนตัวนะ แต่ว่าเฮ็ดขายก็ยี่สิบเอ็ดหลักล่ะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้สะใจกันไปเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดหลักนะครับ มันสิได้พอดีนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็เล่นแค่สิบห้าหลักครับน้อยๆ ลูกค้าบางคนก็สั่งเข้ามาว่าสิบห้าหลัก ให้ผมจักสองชุดแหน่เด้อว่าซั้น ก็สองชุดน่ะบ่แม่นว่าใส่หมดเดะครับ ใส่ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งพัน ชุดหนึ่งถูกแล้ว ก็เขาขี้คร้านแกะจั่งซี้เขาก็ใส่ถุงไว้ ค่อยไปแกะอยู่บ้านเขาก็อีกชุดหนึ่งลงเล่นนะครับ อ่า ครับ ก็ถ้าแม่นสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเนาะ บ่วงนกเขางามๆนะครับ อ่า ก็คลิปนี้ผมบ่มีหยังเว้าหลาย ก็มีรีวิวบ่วงนกเขานี่แหละครับคร่าวๆมาให้เบิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมสิลงลิงก์เฟซ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ ก็ค่อยแอดเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาได้ ฝากกดติดตามนำแหน่ก็ดีนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจผมแหน่ เพื่อผม ผมว่าสิเฮ็ดคลิปสอนเฮ็ดบ่วงเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันว่างปานใด ก็เลยถ่ายคลิปเป็นช็อตๆไว้อยู่ แต่บ่ทันได้มีเวลาได้ตัดต่อลงให้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มารีวิวบ่วงนกเขาใหญ่ให้ เอฟ ซี นะครับ พี่ๆน้าๆที่ติดตามผมอยู่นะครับ ได้รู้ว่า เออ ต้องซื้อส่ำนั้นส่ำนี้ ใช้จักหลักจักหลักนะครับ แต่ปกติผมก็เฮ็ดยี่สิบเอ็ดหลักล่ะครับ มันก็ได้ราคาที่เพิ่นพอดีพอเล่นของเพิ่นนั่นล่ะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณครับ